ทีมที่สองนะคะ
ทีมที่สองเลย
ทีมที่สองเนี่ยเมื่อสักครู่พี่สุนันท์โทรมาเลย
ค่ะ
บอกลูกทีมเลยบอกว่างานนี้ต้อง
ค่ะ
สู้ใจขาด
โอ้
นะคะ แต่เมื่อกี้แอบเห็นพี่เติมเช็ดเหงื่อมากนะ เพราะช่วงที่แบบเอ๊ะโหทีมนี้มีแม่เหล็กมีเมย่า ลองดูนะว่าพี่เติมนะคะจะมีอะไรมา
จะใช้
จะมี
โชว์
ลีลาอะไร
อะไรนะครับ
นะคะ
แจ็คเขาใช้ลีลาชยามิชัยไปแล้ว
เขา โดน
ใช่ค่ะ
อันนี้ลีลาราชินีลูกทุ่งไปแล้ว
อ่ะ
ต่อไปเนี่ยทีมชื่อทีมที่สองเนี่ยจิ๊กโก๋อกหักเขาเลือกเพลงเข้ากับชีวิตเขามากเลย
มาดูลูกอ้อน ค่ะ ใช
ขอเสียงปรบมื่อต้อนรับทีมที่สองครับจิ๊กโก๋อกหักครับ
ค่ะ
รำวง13 ธันวาเชิญมาลันลาที่ ASTV กอดคอของแขนเติดเตินเต้นกันให้มันกับวงดนตรี กินกินและเชิญดินให้เต็มที่
ดูจากจำนวนดอกไม้ที่มอบให้กับทีมเมื่อสักครู่แล้วนะครับ ทำให้ตอนนี้ทีมจิ๊กโก๋อกหักก็ตกอยู่ในสถานการณ์เป็นรอง ทีนี้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ก็ขึ้นอยู่กับพี่น้องแล้วแหละครับว่าจะยอมให้ทีมของเรา
อกหัก
พ่ายแพ้หรือไม่นะครับ ขนาดของหน้าอกอาจจะสู้ทีมเมื่อสักครู่ไม่ได้นะครับ
มีพาดพิง
แต่ หวังว่าขนาดของหัวใจและจำนวนของดอกไม้จะไม่แพ้
ว้า
ดนตรีเชิญครับ
ว
นะคะ
ใจละลายเลย
มาแนวคุณแจ็คอีกแล้วนะคะ
ครับดนตรีเชิญครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ดนตรีครับมายังเอ่ย
ซาวครับ
อ๋อ ก็ขอบคุณนะครับที่ มอบกำลังใจให้กับ ทีมจิ๊กโก๋อกหักเมื่อสักครู่นี้นะครับ หัวใจสลายเมื่อเธอเดินไปกับเขา ไม่คำนึงถึงเรื่องราวที่เราต่างคนเคยสร้างมาประโยชน์อันใด ที่เธอจะคืนกลับมา อย่าห่วงใยและเวทนาเหมือนรู้ว่าฉันจะตาย ถ้าจะมาไม่มาทั้งใจ ก็กลับไปเสียดีกว่าครึ่งกลางค้างคาเอามาให้ใคร ไม่รักไม่ว่าแต่อย่าสงสารไม่เคยต้องการคนมาเห็นใจ ยังไม่ ตายก็อยู่กันไปก็เท่านั้น หากอยู่กับเขา อย่ามีเยื่อใยกับฉัน เขาจะเจ็บและช้ำพอกันถ้ารู้ว่าเธอปันใจ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับอย่าช้าครับอย่าช้า ขอบคุณครับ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  ขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ถ้าจะมาไม่มาทั้งใจ ก็กลับไปเสียดี กว่า ครึ่งกลางค้างคาเอามาให้ใคร ไม่รักไม่ว่าแต่อย่าสงสารไม่เคยต้องการคนมาเห็นใจ ยังไม่ตายก็อยู่กันไปก็เท่านั้น หากอยู่กับเขา อย่ามีเยื่อใยกับฉัน อยากให้เธอรักเขานานๆที่มันผ่านมาให้แล้วไป อย่าแบ่งใจมา จะรักเขาแล้วจงคงมัน เขาจะเจ็บและช้ำพอกันถ้ารู้เธอปันใจขอบคุณครับ แสนจะเจ็บและช้ำไปนานแต่รู้ว่าเธอปันใจ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันอีกรอบนะครับ
ครับความสามารถล้วนๆเลยนะครับ
โอ้โหงานนี้ไม่ต้องนะคะเสียงดีจริงๆนะสำหรับพี่เติมของเรานะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมาก
โอ้โห
ดอกไม้ ค่ะ
ไม่มีใครปันใจแน่นอนเติม
ครับ
โอ้โหต้องบอกว่าพี่เติมนี่มากอบกู้สถานการณ์อีกครั้งนะถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีลูกอ้อนเหมือนพี่แจ็คชยาของเราแต่ก็เก็บดอกไม้ไปเยอะพอสมควรนะคะ
คือเรียกว่าเอาความหล่อของตัวเอง
เข้าสู้
เข้าสู้นะครับแล้วความจริงใจ
อัศนีภาคอวตารนะเป็นภาคสมบูรณ์นิดนึง
คือเมื่อกี้เรายืนคุยกันสองคนนะว่าโทนเสียงจังหวะ
โอ้โหใช่เลยอ่ะ
ใช่เลย
นะคะถ้าไม่ใช่คุณเติมศักดิ์นี่ทำไม่ได้อย่างนี้
ได้ครับอันนี้ฝากให้คุณเติมนะฝากให้คุณเติม
รับดอกไม้ด้วยนะคะมีตกค้างนะคะต้องบอกว่าโอ้โหมาอีกแล้วพี่เติมคะเชิญเลยค่ะ
พี่เติมมารับเองดีกว่า
เชิญเลยนะ อ้าว
ยังมีอีกโอ้โหเติม
โอ้โห
ยืนอยู่ตรงนี้แหละ
เขาเรียกว่าม้าตีนปลายนะคะแบบนี้ดูถูกกันไม่ได้เลยถึงแม้ว่าจะอ้อนไม่เก่งแต่มาด้วยคุณภาพนะ นะคะพี่เติมอย่าเพิ่งไปมีค่ะมาด้านหลังอีก
พี่น้องที่อยู่ตรงกลางนะฮะ
ใครที่จะให้พี่เติมเดินเข้ามาเลยค่ะ
เดินมาเลยนะฮะ
ทีเดียวเลย
ดอกไม้มีอยู่ด้านหน้าเวทีนะครับ
เหลือไว้ให้ทีมดาวรวมดาวสาวสยองบ้าง
มีเสียงครวญจากช่องแคบตัดพ้อมานะคะว่าอย่าเพิ่งทุ่มทุนกับคุณเติมศักดิ์เยอะนะคะช่วยเก็บเอาไว้ให้กับทีมที่3ด้วย